ฝนเหลือง อาวุธเคมีไร้มนุษยธรรม ตราบาปอันเลวร้ายของอเมริกาในสงครามเวียดนาม ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้น รู้จักการนำสารเคมีมาใช้เป็นอาวุธในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามแบบจริงจัง ก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งอาวุธเคมีนั้นมีข้อดีอยู่ตรงที่สามารถโจมตีได้คราวละมากๆในพื้นที่ที่กำหนด แถมยังซอกซอนเข้าไปได้ในทุกมุมที่อากาศเข้าไปถึง จึงทำให้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะขี้โกงไปหน่อยสำหรับการรบ จึงทำให้ในปี 1993 องค์การสหประชาชาติจึงได้ออกกฎอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี ออกมาเพื่อห้ามไม่ให้มีการนำมาใช้ในสงคราม แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้น อาวุธเคมีถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายสมรภูมิรบ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งอาวุธเคมีที่สร้างปัญหาให้กับประชาชนมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่ามันจะถูกใช้งานไปกว่า 40 ปีที่แล้วก็ตาม อาวุธชนิดนั้นมีชื่อว่า ฝนเหลือง ต้นกำเนิดของฝนเหลือง มาจากสารเคมีที่ถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ในการเกษตร โดยนำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตถั่วเหลืองของเกษตรกรชาวอเมริกา นอกจากนี้ยังสามารถใช้กำจัดวัชพืช เพื่อให้ใบไม้ร่วงจนหมด แล้วค่อยๆเหี่ยวแห้งตาย อีกทั้งมันยังสามารถทำอันตรายต่อมนุษย์ โดยการซึมเข้าทางผิวหนัง ด้วยความสามารถขนาดนี้ มันจึงเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการเป็นอาวุธเคมีได้เป็นอย่างดี โดยทางกองทัพสหรัฐได้นำไปวิจัยต่อ และส่งมันลงไปโจมตีในสงครามเวียดนาม ทำไมอเมริกาต้องใช้อาวุธเคมีน่ะหรอ ก็เพราะสิ่งหนึ่งที่คอยก่อกวนกองทัพอเมริกาในสมัยสงครามครั้งนี้ก็คือ ความสามารถในการหลบซ่อนตัวของทหารเวียดนาม ที่ใช้ความได้เปรียบในภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบ และการขุดโพรงใต้ดิน ทำให้การโจมตีทางอากาศเป็นไปได้ยาก เพราะต้นไม้นั้นบดบังทัศนวิสัย อาวุธต่างๆ เช่น ระเบิดนาปาล์ม ระเบิดฟอสฟอรัส จึงถูกนำมาใช้เพื่อการโจมตีแบบซอกซอน รวมไปถึงฝนเหลือง อเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่มีทัศนคติที่ว่า ถ้าเพื่อทำลายเป้าหมาย ต่อให้เผาป่าไล่หนูตัวเดียวก็สามารถทำได้ ฝนเหลืองจึงถูกนำมาใช้ในการนี้ กองทัพอเมริกาจึงนำฝนเหลืองเข้ามาใช้กับเวียดนามกว่า 77 ล้านลิตร โดยมีเป้าหมายในการทำให้ป่าทึบๆ สามารถที่จะมองลงมาผ่านอากาศยานได้ ในปี 1962 ถึงปี 1971 ทหารอเมริกาได้ทำการโปรยฝนเหลืองที่มีชื่อเรียกกันว่า ปฏิบัติการ Operation Rain Hand โดยทหารอเมริกาใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินลำเลียง โปรยลงบนพื้นที่กว่า 12 ล้าน5แสนไร่ ซึ่งมันก็ได้ผล บริเวณป่าที่ถูกฝนเหลืองโปรยลงไป ใบไม้ต่างร่วงลงสู่พื้นดิน จนกลายเป็นต้นไม้โกรนๆหมดแทบทั้งป่า แต่ผลที่ได้นั้นมากกว่าที่คิด จนกลายเป็นความอัปยศ ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างได้รับผลกระทบจากฝนเหลือง ที่สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ ผ่านทางผิวหนังและระบบทางเดินหายใจ หากมนุษย์ได้รับเข้าไปจะส่งผลทำให้ปวดแสบปวดร้อน ผิวหนังพุพอง เหมือนถูกไฟไหม้ ยิ่งถ้าได้รับเกินกว่าร่างกายจะทนไหว ก็จะทำให้เกิดอาการชักกระตุก ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และอาจจะทำให้เป็นอัมพาตหรือสมองพิการได้ในทันที ไม่เพียงเท่านั้น หลังจากที่สงครามสิ้นสุดด้วยความพ่ายแพ้ของอเมริกา ฝนเหลืองที่ปล่อยไปแล้วนั้นยังไม่หมดฤทธิ์ของมัน สารพิษที่อยู่ในฝนเหลืองนั้นยังตกค้างอยู่ในดิน ในน้ำ และในตัวของผู้คนที่ได้สัมผัสมัน เด็กเล็กจำนวนมากที่เกิดมาหลังจากสงครามเวียดนาม มีร่างกายที่พิกลพิการ เนื่องจากแม่ของพวกเขาเคยถูกฝนเหลือง ยังไม่รวมหญิงที่ตั้งครรภ์และเกิดการแท้งลูก ทารกตายอยู่ในท้อง ซึ่งจำนวนของผู้ที่ได้รับผลกระทบของพิษจากฝนเหลือง นั้นมีมากกว่าล้านคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตราบาปแห่งประวัติศาสตร์ ในช่วงสงครามเวียดนาม ที่ยังคงตามหลอกหลอนอเมริกามาจนถึงทุกวันนี้